เรามาดูสูตรการเปลี่ยนร่างเป็นจอมพลังของ The Rock Dwayne johnson กับอาหาร เจ็ด มื้อต่อ หนึ่ง วัน มื้อที่ หนึ่ง สเต็ก สิบ ออนซ์ ไข่ขาว สี่ ฟอง ข้าวโอ๊ต ห้า ออนซ์ มื้อที่ สอง อกไก่ แปด ออนซ์ ข้าวสวย สอง ถ้วย บรอกโคลี สอง ถ้วย มื้อที่ สาม ปลาแฮลิบัต แปด ออนซ์ ข้าวสวย สอง ถ้วย หน่อไม้ฝรั่ง หนึ่ง ถ้วย มื้อที่ สี่ อกไก่ แปด ออนซ์ มันอบ สิบสอง ออนซ์ บรอกโคลี หนึ่ง ถ้วย มื้อที่ ห้า ปลาแฮลิบัต แปด ออนซ์ ข้าวสวย หนึ่ง ถ้วยครึ่ง หน่อไม้ฝรั่ง หนึ่ง ถ้วย มื้อที่ หก สเต็กเนื้อ แปด ออนซ์ มันอบ เก้า ออนซ์ และสลัด มื้อที่ เจ็ด เคซีนโปรตีน สามสิบ กรัม ไข่ขาว สิบ ฟอง หัวหอมใหญ่ พริกหวานและเห็ด นี่คืออาหารทั้ง เจ็ด มื้อของ The Rock Dwayne johnson ที่เปลี่ยนร่างเป็นจอมพลัง ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Latchford Classic Comeback แล้วเจอกัน